ฮานอยโฮจิมินห์เนี่ยเราเปิดแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเปิดในเร็ววันนี้แล้วนะคะ เรียกว่าเราเปิดครบ ห้า ประเทศและแต่ละประเทศที่เราไปเปิด เราไปเปิดในลักษณะของการที่เราเป็นคนลงทุนถือหุ้นเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางครั้งเนี่ยการที่เป็นบริษัทคนไทยไปเปิดบริษัทอื่นเนี่ยก็คือเราไปในฐานะบริษัทต่างชาติ การลงทุนเนี่ยบางครั้งต้องใช้คนในประเทศของเขาถือหุ้น ซึ่งอาจจะมีการแทรกแซงในเรื่องของจรรยาบรรณต่างๆในการบริหารได้ ฉะนั้นเนี่ยคุณหมออาจารย์นพตัดปัญหาเลยค่ะ เราลงทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกประเทศที่เราไปเปิดนะคะ เป็นทรัพย์สินของ ซัคเซสมอร์ เอง ก็จะทำให้ เราสามารถบริหารจัดการโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของการแทรกแซง ก็จะทำให้ ซัคเซสมอร์ ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าไปได้แบบลุล่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องของเราถ้ายังไม่มีสาขาล่ะนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ได้ดู ดี วี ดี แผ่นนี้อยู่บางท่านอาจจะรู้สึกว่าอ่ะพูดสาขาขนาดนี้แล้วถ้าฉันไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่มีสาขาล่ะ ฉันจะทำยังไงจะสร้างธุรกิจได้ไหมจะลื่นไหลไหมนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่นิวอยากมาย้ำกันนะคะ เพราะว่าวันแรกของการเริ่มต้นในธุรกิจ ซัคเซสมอร์ ของนิวเองย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ในวันแรกก็ไม่ได้มีสาขาแบบนี้ค่ะ มีสาขาแค่กรุงเทพนะคะ แล้วก็หาดใหญ่ตอนนั้นที่เปิดใกล้เคียงกัน แล้วสาขาที่กรุงเทพนั่นก็อยู่บนตึก ด้วยอยู่ชั้นหก เป็นห้องเล็กๆเอง ถ้าวันนั้นนิวมีแนวคิดว่าต้องรอสาขาเปิดครบก่อน ก็อาจจะไม่ทำให้นิวเป็น Blue Diamond ได้ในวันนี้นะคะ พื้นที่ที่เราอยู่ที่ยังไม่เปิดสาขาให้เรามองเป็นโอกาสค่ะ ว่าเราจะสร้างธุรกิจยังไง ให้เราเติบโตเรานี่แหละเป็นคนบุกเบิกในพื้นที่จังหวัดนี้ ให้มียอดขายเยอะๆ จนบริษัทเล็งเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดนั้น แล้วมาเปิดสาขาลัดคิวสาขาอื่นๆมาเปิดให้เร็วที่สุดนะคะ เราลองเปลี่ยนมุมมองไปแบบนี้ดูแล้วจะสนุกนะคะ แต่ว่า ซัคเซสมอร์ ค่ะ ก็ไม่นิ่งเฉยนะคะ ไม่นิ่งดูดาย เราก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของระบบ e-commerce นะคะ ระบบการจัดส่งต่างๆ อย่างตอนนี้นะคะ เราก็จะมีแอปพลิเคชัน ไม่ว่าคุณจะใช้ iPhone นะคะ หรือว่าคุณใช้ระบบ Android นะคะ Samsung Nokia Oppo อะไรต่างๆ คุณก็สามารถเข้าไปที่ Play Store นะคะ หรือ App Store เนี่ย โหลดแอปของ ซัคเซสมอร์ ได้เลย คุณพิมพ์คำว่า ซัคเซสมอร์ ลงไป โหลดแอปติดตั้งมาไว้ในเครื่องคุณนะคะ เวลาคุณไปทำเคสให้ผู้มุ่งหวังนะคะ หรือว่าไปสปอนเซอร์ จะเอาสินค้าไปให้ลูกค้าดูบังเอิญไม่มีเอกสารติดตัวมานะคะ หรือว่าลูกค้าของคุณเป็นคนชอบความทันสมัยความสะดวกสบาย คุณก็สามารถแอปพลิเคชันนี้ให้เขาดูแล้วก็ให้เขาโหลดได้เลยนะคะ ก็ใช้ได้เฉพาะคนที่เป็นสมาชิก ซัคเซสมอร์ ด้วยนะคะ อ่า ก็จะข้อมูลไม่รั่วไหลนะคะ ส่วนระบบ e-commerce ของเรา ถ้านอกเหนือจากแอปพลิเคชันแล้วเราก็มีเว็บไซต์ค่ะ ชื่อเว็บนะคะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัคเซสมอร์ ดอท คอม นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ก็คือแฟนเพจ ซัคเซสมอร์ เลย ก็สามารถเข้าไปกดไลค์นะคะ หรือว่าเข้าระบบคอมพิวเตอร์นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ คุณสามารถเอารหัส password แล้วก็ใส่ตัวเลขที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกอินเข้าระบบของคุณได้เลย ทันที สะดวกสบายในทุกช่องทาง รวมถึงเรื่องของการจัดส่งสินค้าด้วย บางท่านบอกว่าโห ให้เปลี่ยนที่ซื้อ แต่ทำไมต้องซื้อยากหรือเปล่า ถ้าซื้อยากก็เปลี่ยนยากนะ บอกเลยว่าซื้อง่ายกว่าคุณขับรถไปซื้อที่ห้างอีกค่ะ เพราะว่าเวลาคุณจะไปซื้อของที่ห้างต้องขับรถไปเปลืองค่าน้ำมัน ใช้เวลายุ่งยากนะคะ แต่ว่าซื้อของ ซัคเซสมอร์ ค่ะ ด้วยระบบขนส่งที่สะดวกสบาย แม้ว่าคุณจะอยู่ในจังหวัดที่มีสาขาหรือไม่มีก็ตาม คุณก็สามารถใช้ระบบการขนส่งแบบนี้ได้นะคะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพ นะคะสั่งวันนี้ก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ถึงเลยนะคะถ้าส่งในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลใกล้ๆแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในต่างจังหวัดหน่อยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันทำการถัดไปนะคะของก็จะถึงเราหน้าบ้านทันทีมีเขาเรียกว่าคนไปส่งให้เราถึงหน้าบ้านเซ็นรับถึงหน้าบ้านมีการโทรศัพท์ไปหาเราก่อนด้วยนะคะเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีผู้รับของไม่ส่งนะคะหรือเป็นลักษณะเหมือน อี เอ็ม เอส นะคะมาถึงบ้านเราแบบของบุบของอะไรเราไม่ได้ใช้บริการแบบนั้นเราใช้เป็นขนส่งเอกชนซึ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับเรามากๆนะคะช่องทางการชำระเงินก็ง่ายตัดบัตรเครดิตโอนเงินเข้าบริษัทหรือถ้าใช้กรุงไทยเนี่ยสามารถตัดในระบบได้เลยนะคะผ่านเขาเรียกว่าระบบ online ของกรุงไทยได้เลยนะคะง่ายมากๆนะคะก็อำนวยความสะดวกให้เราหมดทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็การที่เรามีสาขาและสินค้าเยอะเนี่ยก็จะทำให้ยอดธุรกิจเราเนี่ยมั่นคงนะคะเพราะว่า เหมือนกับว่าเรามีเขาเรียกว่าเครือข่ายของเราอยู่ในมุมไหนของโลกอยู่ในมุมไหนของประเทศนะคะอยู่ในมุมไหนของเวียดนามพม่าเนี่ยเขาเดินไปซื้อสินค้านะคะเขาเดินไปซื้อสินค้าในหลากหลายที่เรามีเขาเดินเข้าไปในสาขาที่เรามีที่รองรับนะคะก็ทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงง่ายลูกค้าเข้าถึงง่ายนักธุรกิจเกิดการทำธุรกิจได้ง่ายเพราะว่าในสาขาแต่ละสาขาก็จะมีเขาเรียกว่าเซน center ในสามแบบอยู่ในหนึ่งสาขาเลยไม่ว่าจะเป็น shopping center คือเดินไปหยิบสินค้าเลือกใช้ยิงบาร์โค้ดนะคะมี training center มีห้องประชุมให้กับเราใช้ฟรีนะคะมี service center ก็คือมีที่นั่งให้เราสามารถพาผู้มุ่งหวังมาสปอนเซอร์ได้นะคะเรียกว่าอำนวยความสะดวกสะดวกให้กับเราหมดเลยถ้าเรามีเครือข่ายของเรามากขนาดไหนเขาก็สามารถเข้ามาใน ซัคเซสมอร์ ซื้อสินค้าตามเลือกใช้ของเขายอดธุรกิจเราก็เกิดขึ้นมั่นคงสร้างเป็นเครือข่ายผู้บริโภคที่มั่นคงได้นะคะอ่าอันนี้ต้องที่สามคือมีคุณธรรมจริยธรรมสูงจะมีคุณธรรมจริยธรรมสูงตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนจากโครงการแพทย์อาสา ซี เอส วี ของ ซัคเซสมอร์ ที่จัดขึ้นในทุกๆปีปีหนึ่งเนี่ยก็คือสองครั้งขั้นต่ำนะคะมีการบริจาคต่างๆจากผู้นำเองนะคะแล้วก็จากทางบริษัทเองแล้วก็คุณหมอนะคะแล้วก็อาจารย์นบแล้วก็คุณพี่แดงนะคะที่เป็นภรรยาของคุณหมอเนี่ยก็เรียกว่าไปตลอดเวลาไปเองค่ะไปตรวจเองนะคะมีภาพต่างๆน่ารักมากๆนะคะตรวจคนไข้เองนะคะเรียกว่าเพราะบริษัทเราเนี่ยมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนในเรื่องของเราต้องเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้แบ่งปันการที่มี ซัคเซสมอร์ เกิดขึ้นมาบนโลกนี้เนี่ยจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าจะต้องประชาชนทั่วไปในประเทศเราต้องมีความสุขที่เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีสุขภาพดีมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญมีรอยยิ้มจากการแบ่งปันที่มากขึ้นนะคะนี่คือสามต้องของ ซัคเซสมอร์ ถ้าบริษัทไหนนะคะไม่มีสามต้องแบบนี้การันตีว่าไม่ต้องเลือกนะคะแต่วันนี้ค่ะเราดูดีๆอยู่แล้วเราไม่ต้องไปเลือกที่อื่นไม่ต้องไปเผื่อใจเลือกที่อื่นแล้วเพราะว่า ซัคเซสมอร์ มีให้เราครบหมดนะคะและสามต้องนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างธุรกิจของเรามาแล้วเราไว้ใจได้เราวางใจได้นะคะเพราะบริษัทมีคุณธรรมจริยธรรมมีความเก่งมีความพร้อมในทุกๆด้านที่จะพาให้เครือข่ายของเราเนี่ยต่อยอดไปในหลายๆปีในอนาคตที่เป็น passive income ให้กับเราได้จริงนะคะทีนี้ในเรื่องของสามโตสามต่างนะคะก็เป็นเรื่องของการทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเกิดการเขาเรียกว่าเติบโตได้อย่างรวดเร็วอะไรล่ะที่เป็นตัวสนับสนุนนะคะสามโตเนี่ยแรกเลยก็คือเรื่องของห้าแบรนด์นะคะ ซัคเซสมอร์ เนี่ยมีการทำห้าแบรนด์อย่างชัดเจนนะคะเพื่อที่ เขาเรียกว่าสนับสนุนในเรื่องของการเติบโต ห้า แบรนด์เนี่ยให้ไปพร้อมๆกัน เพราะบางครั้งนะคะก็ยอมรับค่ะว่าบางคนเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจ ซัคเซสมอร์ ก็เพราะว่าชอบในเรื่องของระบบการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง บางคนเข้ามาทำก็เพราะว่าชอบในเรื่องของสินค้าก็มี หรือบางคนเข้ามาทำก็เพราะว่าชอบในเรื่องของคุณหมอกับอาจารย์นพนะคะที่เป็นคนดีมีศีลธรรมเป็นคนเก่งเป็นไอดอลนะคะเลยเข้ามาทำทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผลของแต่ละคนที่เข้ามาทำฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีแค่แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งบางบริษัทนะคะมีแค่แบรนด์เดียวก็มียอดธุรกิจเป็นหลากหลายพันล้านได้แล้ว แต่วันนี้ ซัคเซสมอร์ ไม่ได้มีแค่แบรนด์เดียวค่ะเราสร้างห้าแบรนด์ไปในพร้อมๆกันเลยและเราจะไม่ถึงหมื่นล้านได้ยังไงจริงไหมคะแบรนด์แรกก็คือ ซี อี โอ แบรนด์แบรนด์ผู้บริหารตรงนี้ชัดเจนมากๆเรามีการทำ สื่อนะคะออกในเรื่องของไปออกสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องเนชั่นนะคะในเรื่องของเส้นทางนักขายตามสื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆนะคะ Power Network นะคะหรือว่า Leader Time เยอะแยะมากมายนะคะรวมถึงในเรื่องของสื่อที่เป็นสื่อนอกเลย Woody นะคะรายการ Woody เกิดมาคุยก็มาถ่ายทำชีวประวัติของอาจารย์นพแล้วก็คุณหมอแล้วก็ ซัคเซสมอร์ ในการก่อตั้งขึ้นมาที่เป็นบริษัทไทยน้ำดีนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้เราโปรโมทในสื่อนอกเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะที่สื่อต่างๆเนี่ยให้การจับตามองในบริษัทของเราอย่างมากๆในแบรนด์ของ ซี อี โอ นะคะสองก็คือในแบรนด์ขององค์กร ซัคเซสมอร์ และก็แบรนด์ เอส แอล เอ ระบบของเรานะคะสามคือ Product Brand ค่ะ Product Brand ของเราเนี่ยชัดเจนมากๆเรามีสินค้าทั้งหมดห้าหมวดด้วยกันและแต่ละหมวดเนี่ยการันตีคุณภาพการเห็นผลมากๆนะคะสี่คือ System Brand คือแบรนด์ระบบค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ของ เอส แอล เอ นะคะแล้วก็สุดท้ายคือ Leader Brand คือแบรนด์ของผู้นำนะคะห้าแบรนด์นี้แหละค่ะที่จะเป็นแบรนด์ที่ ทำให้ ซัคเซสมอร์ นะคะเติบโตไปอย่างเขาเรียกว่ารวดเร็วนะคะเพราะว่าห้าแบรนด์นี้จะเป็นประตูบ้านที่กว้างที่สามารถทำให้คนในตลาดส่วนใหญ่อะค่ะที่มีความรู้ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์หรือมีประสบการณ์ทำค่ายใดค่ายหนึ่งอยู่เนี่ยเขาเห็นถึงจุดแข็งในแต่ละแบรนด์ของเราแล้วก็ตัดสินใจก้าวเข้ามาทำ ซัคเซสมอร์ ก็ได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่ ซัคเซสมอร์ มีเขาเรียกวิสัยทัศน์เล็งเห็นแล้วก็ สนับสนุนห้าแบรนด์นี้ออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะทีนี้มาว่าในเรื่องของสินค้ากันบ้างเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยในเรื่องของการทำธุรกิจให้เติบโตนะคะก็คือทำไมวันนี้ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ ซัคเซสมอร์ ค่ะอ่า อย่างแรกเลยคือเรื่องของความหลากหลายของผลิตภัณฑ์นะคะหลายท่านที่ดู ดี วี ดี แผ่นนี้อยู่เนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการดูแผ่น ดี วี ดี แผ่นนี้เพียงเพราะว่าใช้สินค้าดีแล้วก็เลยตัดสินใจก้าวเข้ามาลองดูอ่ะฟังรีสตาร์ทเออก็ดีนะอ่ะแล้วก็ก้าวเข้ามาในงานใหญ่ๆจนสุดท้ายตัดสินใจจะทำจริงเลยนั่งดู ดี วี ดี แผ่นนี้อยู่ก็ได้นะคะไม่ผิดค่ะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเข้าเข้ามาด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เป็นปัจจัยสำคัญมากๆก็คือเรื่องของสินค้าเพราะสินค้าจะเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจของคุณเนี่ยให้ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเร็วหรือไม่เร็วนะคะกลับมาซื้อซ้ำง่ายหรือซื้อซ้ำยากนะคะยอดธุรกิจของคุณจะไปได้อย่างเขาเรียกว่าฉลุยเลยหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ที่สินค้าเป็นตัวกำหนดเหมือนกันนะคะอย่างแรกเรื่องของความหลากหลายค่ะสินค้าของเรา ซัคเซสมอร์ มีทั้งหมดห้ากลุ่มด้วยกันนะคะนี่เลยตามนี้นะคะมีทั้งกลุ่ม Nutritional นะคะเป็นกลุ่มอาหารเสริมนะคะเรามีการสร้างแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยด้วยชื่อแบรนด์อย่างชัดเจนแล้วก็ แต่ละแบรนด์เนี่ยมีคอนเซปต์ของการออกสินค้าชัดเจนเลยนะคะกลุ่มที่สองคือ Body Cheer คือของใช้ส่วนตัวกลุ่มที่สามคือ S m o n e นะคะก็คืออยู่ในกลุ่มของสกินแคร์แล้วก็สีสันต่างๆสี่คือ Neatly Home คือของใช้ในบ้านแล้วก็ห้าก็คือกลุ่ม Transform นะคะคือเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะก็คือกลยุทธ์และที่สำคัญเรามีกลยุทธ์ในการออกสินค้าทั้งห้าหมวดนี้ด้วยเพราะบางบริษัทนะคะหรือว่าการที่เราใช้สินค้าอยู่เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะสินค้าตัวนี้เออออกออกมาคิดคิดออกมาโดยที่แบบไม่มีกลยุทธ์อะไรหรือเปล่าเปล่านะคะ ซัคเซสมอร์ มีกลยุทธ์ในการออกสินค้าชัดเจนด้วยกันสามกลยุทธ์ด้วยกันทุกสินค้าที่ออกมานะคะจะต้องอยู่ในสามกลยุทธ์นี้เท่านั้นเพราะเป็นกลยุทธ์ที่สามารถทำให้สินค้าเราออกมาแล้วสู้คู่แข่งได้แล้วก็โดนใจตลาดผู้บริโภคกลุ่มแรกคืออุปโภคบริโภคค่ะนะคะทำไมยังต้องมีอีกล่ะโอ้โหอย่างเงี้ยมีอุปโภคบริโภคก็คือต้องไปแข่งกับพวกค้าปลีกเหรอค้าปลีกก็มีอยู่แล้วแล้วเราจะมีทำไมเรามองแบบนี้ค่ะการที่เรามีสินค้าอุปโภคบริโภคเพราะว่าเมื่อวันหนึ่งที่เครือข่ายของเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะวันหนึ่ง ซัคเซสมอร์ โตขึ้นไปผ่านไปห้าปีนะคะมียอดหลายพันล้านนะคะแล้วก็มีเครือข่ายหลายล้านคนอย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนถ้าเกิดว่าเครือข่ายของเรายังคงต้องเดินไปห้างเพื่อไปซื้อยาสีฟันโลออนน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าแสดงว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกิจวัตรให้กลายเป็นกิจการจริงๆนะคะเม็ดเงินของเรายังรั่วไหลไปช่องทางอุตสาหกรรมค้าปลีกยังคงไปทำให้ใครบางคนรวยอยู่เพราะมันเป็นสินค้ากลุ่มจำเป็นต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้ไม่มีใครแปรงฟันเดือนเว้นเดือนหรือว่าอาบน้ำวันเว้นวันทุกคนเป็นกิจวัตรที่ต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วฉะนั้นสินค้าอะไรล่ะที่มันจะตอบโจทย์ให้แม้ว่าคุณไม่ชอบกินอาหารเสริมแม้ว่าคุณไม่ชอบทาครีมแต่คุณอยากทำธุรกิจคุณจะซื้ออะไรดีคุณก็มีกลุ่มนี้ให้คุณก็คือกลยุทธ์ในเรื่องของอุปโภคบริโภคและที่สำคัญราคาประหยัดมากๆนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหน้ำยาล้างจานสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้หนึ่งลิตรเองทำไมแพงจังคุณอาจจะรู้สึกว่ามันแพงตอนซื้อค่ะแต่คุณจะประหยัดตอนใช้คุณชอบประหยัดตอนใช้มากกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันทำให้เราไม่ต้องซื้อบ่อยๆถูกไหมคะซึ่งอย่างน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยของเราเนี่ยเราเป็นหัวเชื้อเป็นสูตรเข้มข้นเอามาผสมเป็นขวดเล็กได้ ห้าหก ขวดเลยเทียบกับราคาตามท้องตลาดประหยัดกว่าด้วยซ้ำนะคะแถมตอนใช้ก็ยังประหยัดตอนใช้อีกเพราะว่าใช้ในปริมาณที่น้อยก็เห็นผลแล้วอย่างเงี้ยค่ะสินค้าคุณภาพเทสออกมาดีกว่าตามท้องตลาดชัดเจนนี่คือกลยุทธ์อุปโภคบริโภคนะคะกลยุทธ์ที่สองก็คือ Unique Product เป็นกลยุทธ์ที่นิวชอบเลยนะคะเพราะว่า เป็นสินค้านำกระแสค่ะยุคนี้นะคะใครๆก็อยากนำกระแสในกระแสกับนำกระแสไม่เหมือนกันนะคะในกระแสก็คือเรากำลังอยู่ในกระแสที่กำลังมีกระแสอยู่แต่นำกระแสคือเรานำไปก่อนแล้วยังไม่มีใครไม่มีใครตามเราทันนะคะซึ่งสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นสินค้าที่จะอยู่ในกลุ่ม S m o n e หลากหลายตัวด้วยกันแล้วก็ Nutrinol นะคะเป็นสองกลุ่มที่จะฟาดฟันในเรื่องของ Unique Unique คือใช้ดีแล้วเปลี่ยนไปใช้ที่อื่นไม่ได้ค่ะวันนี้เราเป็นนักธุรกิจเราก็ต้องการให้ผู้บริโภคให้คนในเครือข่ายของเราเกิดการ loyalty เกิดขึ้นคือเกิดความจงรักภักดีในแบรนด์ของเราฉะนั้นจะทำยังไงดีล่ะแน่นอนถ้าเรามีกลุ่ม unique จะเกิดการจงรักภักดีในแบรนด์เกิดขึ้นสูงมากเพราะว่าเขาใช้ดีใช้แล้วชอบใช้แล้วเห็นผลเปลี่ยนไปซื้อยี่ห้ออื่นไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่มีขายเพราะเราเป็นสินค้านำกระแสที่มีอยู่เจ้าเดียวในตลาดนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีในหลากหลายตัวที่ออกมาในกลุ่มนี้ที่ค่อนข้างมากขึ้นด้วยนะคะ กลุ่มที่สามค่ะคือ Killer Product อย่างที่นิวบอกไปว่ามีนำกระแสก็ต้องมีในกระแสเหมือนกัน ในกระแสเนี่ยคือ Killer Product คือสินค้ากลุ่มนักฆ่าค่ะ สมมติว่าตอนนี้เนี่ยในกระแสตัวนี้กำลังมาตัวนี้กำลังดังมากเลย ถ้า successmore นะคะไม่มีกลุ่มนี้เนี่ยเราก็อาจจะสูญเสียเครือข่ายของเราไปซื้อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ตามที่มันมีกระแสอยู่ก็ได้ ฉะนั้นวันนี้ successmore เลยตัดปัญหาค่ะ เรามีกลุ่ม Killer เอาไว้จับสินค้าในกระแส ยี่ห้อนี้กำลังมาใช่ไหมกระแสตัวนี้กำลังดังใช่ไหมงั้นเราออกมาฆ่าคู่แข่งเลย ด้วยราคาที่ประหยัดกว่าในคุณภาพที่ดีกว่า คุณภาพดีกว่าราคาประหยัดกว่านี่ว่าใครก็ซื้อค่ะ เราก็ดึงตลาดกลุ่มนี้ละค่ะ กลับมาซื้อของเราได้หมดเลย เพราะว่าเป็นสินค้าในกระแสเป็นสินค้าที่เทียบกันได้ค่ากันได้ชัดเจนแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่เสียกลุ่มเครือข่ายของเราเนี่ยไปซื้อยี่ห้ออื่นด้วย เพราะว่าเราก็มีเหมือนกันแต่ดีกว่าด้วยนะคะ นี่คือกลยุทธ์ในการออกสินค้าของเรานะคะ ใน ห้า หมวดหมู่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นนูทรินอลนะคะ ปัจจุบันมีเพิ่มหลายรายการด้วยกันนะคะ กลุ่ม เอสโมเน่นะคะ ก็จะมีกลุ่มสีสันกำลังจะเพิ่มเข้ามาอีกหลายรายการเช่นเดียวกันนะคะ มีกลุ่ม Body Shear ค่ะ เป็นกลุ่มของใช้ส่วนตัวนะคะ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวจะมีเพิ่มนะคะ พวกแชมพูต่างๆ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ ด้านบนเป็นกลุ่ม Neatly Home ค่ะ มีน้ำยา สาม อย่างด้วยกันพื้นฐาน ล้างจานปรับผ้านุ่มซักผ้า อนาคตก็จะมีน้ำยาอย่างอื่นเพิ่มมา น้ำยาอเนกประสงค์อะไรต่างๆนะคะ และด้านล่างค่ะคือ Transform นะคะ คือกลุ่ม Growing More นะคะ อยู่ในกลุ่ม Growing More ของเรานะคะ ก็เรียกว่า เป็นสินค้าครบทุกหมวดนะคะ ทีนี้ เราใส่ใจนะคะในทุกกระบวนการการผลิตเพื่อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ บางคนเนี่ยนะคะรู้สึกว่าบริษัทเราเป็นบริษัทคนไทยนะคะ เป็นบริษัทที่เจ้าของเป็นคนไทยสินค้าผลิตในเมืองไทย อย่างนี้จะสู้ต่างประเทศได้หรอ จะสู้อเมริกาได้ไหม จะสู้ญี่ปุ่นได้ไหม จะสู้บริษัทเครือข่ายต่างชาติได้หรือเปล่า วันนี้นิวขอมาอธิบายให้ฟังแบบเจาะลึกเลยนะคะว่า